ครับสำหรับตอนนี้ ไหนๆก็มาแล้ว ก็ อยากจะลอง นั่งสมาธิใกล้ๆต้นโพที่พระพุทธเจ้าเคยตรัสรู้ครับ ก็ ตอนนี้กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ว่า จะเริ่มเมื่อไหร่ดี เพราะยังไม่มีสมาธิเลย ตาวอกแวกไปหมด เดี๋ยวดูว่าผมอยู่ ที่ไหนให้ เมื่อ 2,000 ปีก่อน เคยมี บุคคลท่านหนึ่ง ที่ เป็นผู้ที่ทำให้เกิดศาสนานี้ขึ้นมา เคยนั่งตรงจุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่ทำให้เขา บรรลุ เรื่องการ เกิดแก่เจ็บตายฮะ วันนี้ผมมานั่งผมก็ คงอยากจะได้สักเสี้ยวเล็บหนึ่งของเขาบ้าง ของท่านบ้างเนี่ย ก็ กำลังนั่งทำสมาธิอยู่ครับ ยังไม่เริ่มเลย จะรอดูว่า ถ้าเริ่มนิ่งๆเมื่อไหร่จะเริ่มนั่ง ตอนนี้ไม่มีสมาธิเลย อยากให้ทุกคนได้มา อินเดียครับ